พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอน
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จข้ามทะเลสาบกาลิลีหรือทิเบเรียส ประชาชนจำนวนมากตามพระองค์ไป เพราะเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ทรงกระทำแก่ผู้เจ็บป่วย พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาประทับที่นั่นพร้อมกับบรรดาศิษย์ ขณะนั้นใกล้จะถึงวันฉลองปาสกาของชาวยิว พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนจำนวนมากที่มาเฝ้า จึงตรัสแก่ฟิลิปว่า พวกเราจะซื้อขนมปังที่ไหนให้คนเหล่านี้กิน พระองค์ตรัสดังนี้เพื่อทดลองใจเขา แต่พระองค์ทรงทราบแล้วว่าจะทรงกระทำประการใด ฟิลิปตอบว่าขนมปังสองร้อยเหรียญแจกให้คนละนิดก็ไม่พอ ศิษย์อีกคนหนึ่งชื่อแอนดรูน้องของซีโมนเปโตรทูลว่า เด็กคนหนึ่งที่นี่มีขนมปังบาเล่ห้าก้อนกับปลาสองตัว ขนมปังและปลาเพียงเท่านี้จะพออะไรสำหรับคนจำนวนมากเช่นนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่าจงบอกประชาชนให้นั่งลง ที่นั่นมีหญ้าขึ้นอยู่ทั่วไป เขาจึงนั่งลงนับจำนวนผู้ชายได้ถึงห้าพันคน พระเยซูเจ้าทรงหยิบขนมปังขึ้นทรงขอบพระคุณพระเจ้าแล้วทรงแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่นั่งอยู่ตามที่เขาต้องการ พระองค์ทรงกระทำเช่นเดียวกันกับปลา เมื่อคนทั้งหลายอิ่มแล้วพระองค์ตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงเก็บเศษขนมปังที่เหลือ อย่าให้สิ่งใดสูญไปเปล่าๆบรรดาศิษย์จึงเก็บเศษขนมปังบาเล่ห้าก้อนที่เหลือนั้นได้สิบสองกระบุง เมื่อคนทั้งหลายเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ทรงกระทำ ก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นประกาศกแท้ ซึ่งจะต้องมาในโลก พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าคนเหล่านั้นจะใช้กำลังบังคับพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ จึงเสด็จไปบนภูเขาตามลำพังอีกครั้งหนึ่ง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก วันนี้พระวสารนักบุญยอนเล่าเรื่องพระเยซูเจ้า ทรงทวีขนมปังเลี้ยงประชาชนอย่างน้อยเลยล่ะ ห้าพันคน นี่นับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นไม่นับผู้หญิงและก็เด็ก เหตุการณ์ในวันนี้ในสมัยพระเยซูเจ้าสอนอะไรกับเราบ้าง ดูท่าทีประการแรกท่าทีของศิษย์ของพระองค์ที่ชื่อฟิลิปก่อน พระเยซูเจ้าบอกกับฟิลิปว่า ฟิลิป คนเป็นจำนวนมากเนี่ย ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะเขายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะ ลองไปดูซิว่าจะหาขนมปังมาเลี้ยงคนเหล่านี้หน่อยสิ เพราะว่าเขาติดตามเรามาทั้งวันเลยกินก็ไม่ได้กินเนี่ยจะปล่อยให้เขาหิวทั้งคืนเลยเหรอ ฟิลิปตอบกับพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์ ขนมปังสองร้อยเหรียญ แจกให้คนละนิด ยังไม่พอเลย สองร้อยเหรียญเนี่ยเกือบเงินเท่ากับปีหนึ่งเกือบจะเป็นเงินขั้นต่ำทั้งปีนะ แรงงานขั้นต่ำวันละเหรียญนี่สองร้อยเหรียญเนี่ยเอาเงินสองร้อยเหรียญไปซื้อนะแจกให้แต่ละคนเนี่ยได้คนละนิดเองอีกต่างหากไม่มีทางเลยอาจารย์แล้วเราก็ไม่มีเงินถึงสองร้อยเหรียญแน่ๆ หรือถึงแม้เราจะมีเงินมากกว่านั้น แล้วเราจะไปซื้อขนมปังที่ไหนเลี้ยงคน ห้าพัน คน ตอนเย็น ภาษาชาวบ้านอย่างพวกเราเรียกตลาดก็วายแล้ว ร้านค้าต่างๆก็เริ่มจะปิดแล้ว ร้านขนมปังเนี่ยก็คงจะ อบขนมปังกันตอนเช้าแหละแล้วขายไปเรื่อยเย็นก็ปิดเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่นี่เย็นขนาดนี้เราจะไปเกณฑ์หาร้านขนมปังกี่ร้าน เพื่อจะเลี้ยงคน ห้าพัน กว่าคน เงินต้องเท่าไหร่ที่เราจะสูญเสียไป และต้องเอาคนอีกกี่คนไปขนขนมปังมาหลายพันก้อนอย่างนี้เพื่อเลี้ยงประชาชน ฟิลิปคิดคำนวณเรียบร้อยแล้วอาจารย์เลิกคิดเลย ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขาเถอะใครมีกินก็กินไปใครไม่มีกินก็อดไปเถอะเพราะเราไม่มีปัญญาเลี้ยงคนเยอะขนาดนี้หรอกร้านค้าก็ปิดเกือบหมดแล้ว ต้องเอาคนไปอีกกี่คนไปหาขนมปังและอื่นๆ ฟิลิปคิดตามภาษามนุษย์คิดคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างแบบตรรกะที่ถูกต้องด้วยนะ ร้านขนมปังตอนเย็นไม่น่าจะมีขนมปังเหลือเยอะเพราะร้านขนมปังต้องอบตอนเช้าเพื่อขายตอนสายเที่ยงแล้วก็จะหมดกันเรียบร้อยแล้วงั้น ฟิลิปเป็นคนรอบคอบคิดตามตรรกะทุกประการไหนจะเงินไหนจะร้านค้าไหนจะหาคนไปซื้อและอื่นๆแต่นี่คิดตามภาษามนุษย์ ไม่เปิดช่องว่างให้พระเป็นเจ้าเลย ฟิลิปไม่ได้ถามพระเยซูเจ้าเลยว่าและพระองค์จะให้ผมทำอย่างไร ฟิลิปตอบแทนพระเป็นเจ้าทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะเงินไม่มีร้านปิดคนไม่มีไปซื้อและอื่นๆสถานการณ์โควิดอย่างเนี้ยหลายๆครั้งด้วยความวิตกกังวลของเราด้วยความตระหนกของเราเราก็คิดตามภาษามนุษย์ทุกอย่างด้วยความหวาดกลัวไงเฮ้ยถ้าเกิดคนในบ้านเราเป็น Home Isolation จะทำยังไงบ้านเราไม่มีห้องแยกลูกแยกแม่แยกปู่ย่าตายายนะ บ้านเราไม่มีห้องน้ำแยกคนป่วยคนปกตินะ เราจะทำยังไงวิตกกังวลไปทุกอย่าง ตามหลักเหตุผลถูกต้อง หรือถ้าเกิดจะเอา Community Isolation เราจะเอาชุมชนของเราเป็นที่พักฟื้นคนติดโควิดเหรอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแพร่มาถึงตัวเราและก็อื่นๆตามภาษามนุษย์ซึ่งถามพ่อถูกไหมถูกต้องตามหลักตามภาษามนุษย์เราก็ต้องวิตกกังวลไปก่อนคิดหาป้องกันไปก่อนเหมือนฟิลิปอะคิดวิตกกังวลไปทุกอย่างตามภาษามนุษย์แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติสักเล็กน้อย ให้พระเป็นเจ้าเข้ามาแทรกกลางในความวิตกกังวลในความทุกข์ยากของเราสักเล็กน้อยเนี่ยเราจะเห็นทางออกมากกว่าการตีโพยตีพายและก็วิตกจริตไปทุกๆประการ พอเรามีเวลาคิดสักเล็กน้อยกับปัญหาที่วันหนึ่งติดเป็นหมื่นคนตายเป็นร้อยคน จะจะหาเตียงสนามที่ไหนที่ใดจะเป็นที่พักฟื้น ค่อยๆคิดด้วยความเชื่อให้เวลากับพระเป็นเจ้าและเวลากับตัวเราเองเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งมีทางออก สังฆมณฑลกรุงเทพมีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปิดตัวไปแล้วในเนื้อที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมีตึกสำหรับโรงเรียนนักเรียนแต่ตอนนี้ไม่มีใครมาเรียนแล้ว สังฆมณฑลกรุงเทพจึงใช้สถานที่แห่งนั้นเป็นเหมือนกับ Community Isolation เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลภาคสนามให้คนแถวนั้นที่เจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดจากไวรัสโควิดได้มีที่พักพิงเห็นไหมครับว่าเมื่อเราให้เวลาแล้วให้พระเป็นเจ้าเข้ามานำทางของพวกเราเราจะค่อยๆพบทางออก สองวันก่อนก็เห็นศิลปินคนหนึ่งชื่อว่าพีททองเจือ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีที่ดินต้องสี่ไร่ละมั้งและในสี่ไร่เนี่ยก็มีโกดังสำหรับ ใส่สินค้าใส่ของและอื่นๆแล้วกันนะแต่ตอนนี้โกดังเขาว่างเปล่าอยู่งั้นสี่ไร่คงมีหลายโกดังศิลปินท่านนี้บอกว่าขอให้โกดังของเขาในพื้นที่สี่ไร่เนี่ยพร้อมเลย ให้ใครก็ตามรัฐบาลหรือภาคส่วนไหนก็ตามให้มาใช้โกดังของเราให้เป็นที่พักฟื้นให้เป็นเตียงสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยได้เลยเห็นไหมครับว่าขณะที่คนบางคนกำลังวิตกกังวล กับกุ้มกับสิ่งต่างๆมากมายเพราะตามภาษามนุษย์เรามีสิทธิ์วิตกกังวลมีสิทธิ์กลัวแต่ถ้าเกิดเราให้เวลากับพระเป็นเจ้าให้โอกาสกับพระองค์เข้ามาแทรกซึมสักเล็กน้อยเราจะพบทางออกกับสิ่งเหล่านั้นได้นั้นฟิลิปคิดตามภาษามนุษย์ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่มีพระเป็นเจ้าเจือปนอยู่เลยเขาจึงบอกกับพระเยซูเจ้าว่าเงินก็ไม่มีร้านค้าก็ปิดแล้วปล่อยให้ประชาชนไปตามยถากรรมของเขาเถิดนั่นคือฟิลิป มาดูประการที่สองแอนดรูบ้าง แอนดรูให้พระเป็นเจ้าเข้ามาแทรกเล็กน้อย แอนดรูมาหาพระเยซูเจ้าบอกเมื่อกี้ฟิลิปบอกว่าให้คนไปตามยถาเหรอผมเจอเด็กคนหนึ่ง มีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวพระองค์ พระองค์จะทำยังไงกับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนี้เลี้ยงคนจำนวนมากดีล่ะเห็นไหมครับว่าเริ่มมาสนทนากับพระเยซูเจ้าแล้วเริ่มมาขอขอความคิดเห็นจากพระเยซูเจ้าแล้ว ตามภาษามนุษย์ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวก็เลี้ยงคนห้าพันคนไม่พออยู่ดีละ อันดรูก็รู้ว่าไม่มีทางเลี้ยงคน ห้าพัน คนได้แต่อันดรูมาหาพระเยซูเจ้าบอกพระองค์ พระองค์มีวิธีทางไหมจะทำให้ขนมปังเหล่านี้สามารถเลี้ยงคนได้ขนาดนั้นอย่างน้อยมีเชื้ออยู่ห้าขนมปังอยู่ห้าก้อนมีปลาสองตัวนะพระองค์จะไปต่อยอดยังไงก็เชิญแล้วกันนะนี่คือให้โอกาสให้พระเป็นเจ้าเข้ามาช่วยเหลือมาดูซิว่าอันดรูบอกกับพระเยซูเจ้าว่ายังไงณที่นี้มีเด็กคนหนึ่งมีขนมปังบาเล่ห้าก้อน แอนดรูจงใจใช้คำว่าขนมปังบาเล่ด้วยนะ ธัญพืชอย่างน้อยสามชนิดที่เรียกว่าข้าว มีหนึ่งข้าวโพด ข้าวบาเล่และข้าวสาลี สามชนิดนี้นะ ในโลกใบนี้ผลิตข้าวโพดได้มากที่สุด รองลงมาข้าวบาเล่และตามลงมาด้วยข้าวสาลี ข้าวโพดไว้ทำอะไรพี่น้องทราบดีส่วนใหญ่เอาไว้เลี้ยงสัตว์งั้นข้าวโพดจึงผลิตได้เยอะแต่ว่าคุณค่าหรือราคาเนี่ยไม่แพงหรอกเพราะเอาไว้เป็นอาหารสัตว์ ข้าวบาเล่ผลิตได้เป็นอันดับสองรองจากข้าวโพดแต่คุณค่าทางอาหาร ก็มีมากกว่าข้าวโพดแล้วกันนะงั้นข้าวบาเล่เนี่ยเขาจึงเอามาทำเป็นเหมือนแป้งเพื่อทำเป็นอาหารแล้วกันนะแต่ว่าก็เป็นราคาลองรองลงมาหน่อยเกรด บี แต่สินค้าที่เป็นข้าวสาลีเนี่ยเป็นสินค้าเกรด เอ มีโปรตีนมีคุณค่าทางการอาหารสูงไม่มีใครเอาข้าวสาลีไปเป็นอาหารสัตว์แต่ข้าวบาเล่ยังเอาเป็นอาหารคนหรือบางครั้งเอาไปเป็นอาหารสัตว์ด้วยนั้นเด็กคนนี้มาจากครอบครัวชนชั้นกลางหรือไม่ก็ยากจนเพราะสิ่งที่เขามีคือขนมปังบาเล่เป็นขนมปังที่ไปเป็นสินค้าเกรด บี แต่ว่าสินค้าเกรด บี เนี่ยเมื่ออยู่ในมือของพระเยซูเจ้าเนี่ยมันกลับกลายเป็นอาหารชั้นเลิศที่สามารถหล่อเลี้ยงคนทั้ง ห้าพัน คนได้อิ่มหมีพีมันเลยหมายความว่าอะไรก็ตาม ตามภาษามนุษย์จะมีค่าหรือไม่มีค่าเมื่อมาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูเจ้าจะแปรเปลี่ยนเป็นของมีค่าขึ้นมาทันทีและเป็นของมีค่าที่มีประโยชน์สำหรับทุกๆคน เพราะอยากจะยกตัวอย่างสิ่งหนึ่ง หมากฝรั่งที่กินแล้วเคี้ยวแล้วบ้วนทิ้งออกมา เป็นของไม่มีค่าเลย แต่ว่าหมากฝรั่งชิ้นนั้นตอนนี้ มีการประมูลกันออกมาแล้วเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้ว มีหมากฝรั่งอันหนึ่งที่มันถูกเคี้ยวแล้วก็ถูกบ้วนออกมาจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่า อเล็กเฟอร์กูสัน แล้วก็บ้วนออกมา ตอนนี้หมากฝรั่งชิ้นนั้นที่ถูกบ้วนออกมามีมูลค่าสิบเก้าล้านบาท ถ้าเกิดพ่อบ้วนหมากฝรั่งพี่น้องก็ด่าพ่อว่าไม่มีมารยาท แต่ไอ้เฟอร์กี้บ้วนหมากฝรั่งอันนั้นออกมา ตอนนี้มูลค่าสิบเก้าล้านบาท หมากฝรั่งชนิดเดียวกันกับที่พ่อเคี้ยวกับเฟอร์กี้เคี้ยวให้คุณค่าที่แตกต่างกัน เพราะหมากฝรั่งที่เฟอร์กี้เคี้ยวนั้น เป็นหมากฝรั่งที่เฟอร์กูสันซึ่งเป็นตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุมทีมนัดสุดท้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาคมในปีคศสองพันสิบสาม เป็นการคุมทีมครั้งสุดท้ายของอเล็กซ์เฟอร์กูสัน ฉะนั้นเราสังเกตดูตอนถ่ายทอดสดทีวีนะผู้จัดการทีมจะเครียดแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่งเพราะกีฬาเป็นเรื่องเครียดมากกับผู้จัดการทีม เขาคุมทีมนัดสุดท้ายแล้วเขาก็เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็บ้วนทิ้งนั้นไป ตอนนี้หมากฝรั่งอันนั้นอยู่ในกล่องอย่างดี ประมูลล่าสุดสิบเก้าล้านบาทเห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่ว่าเป็นของใคร แล้วใครเป็นคน กินหมากฝรั่งอันนั้น เมื่อเฟอร์กี้วางลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแปดปีที่แล้ว แมนยูไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลยจนถึงปัจจุบันเห็นไหมครับว่าเมื่อผู้จัดการระดับตำนานเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็คายทิ้งไปหมากฝรั่งนั้นจึงมีคุณค่า เหมือนกับไวโอลิน ถ้าเกิดพ่อสีไวโอลินเครื่องไวโอลินของพ่อก็ยังดีก็สัก ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่นบาท แต่ไวโอลินของพ่อถ้าเกิดไปอยู่ของมือของนักไวโอลินระดับโลกเวเนซ่าเม ที่ท่านสีไวโอลินได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง ห้าพัน บาทหรือหมื่นบาทที่พ่อซื้อมา จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นเป็นแสนหรือเป็นล้านถ้าเกิดไวโอลินนั้นอยู่ในตกในมือของผู้สีไวโอลินระดับโลกเห็นไหมครับว่ามันแปรเปลี่ยนมูลค่าไปอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ใคร ขนมปังบาเล่สินค้าเกรด บี ขนมปังเกรดรอง แต่เมื่ออยู่ในมือของพระเยซูเจ้ากลายเป็นอาหารทิพย์กลายเป็นขนมปังชั้นเลิศที่หล่อเลี้ยงประชาชนถึง ห้าพัน คน อันนี้คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการบอกกับเรา ในชีวิตของพระองค์มีการทวีและแปรเปลี่ยนอยู่สองสิ่งเป็นอย่างน้อย สิ่งแรกคือเหล้าองุ่นที่เมืองคานา เจ้าภาพเหล้าองุ่นหมดไปแล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าไปตักน้ำมา แล้วพระองค์แปรเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นเหล้าองุ่นทวีเหล้าองุ่นที่หมดไปแล้วให้สามารถเลี้ยงคนทั้งงานแห่งมงคลสมรสที่เมืองคานาได้อย่างอิ่มหนีพีมันนั่นคือครั้งที่หนึ่งทวีแปรเปลี่ยนน้ำธรรมดาซึ่งไม่มีมูลค่าอะไรเลย ให้เป็นไวน์ชั้นเลิศที่ใครๆกินแล้วก็ติดใจในรสชาติไวน์อันนั้น อันเกิดมาจากพระเยซูเจ้าเป็นคนทวี พอพระวรสารในวันนี้ที่เมืองเบธไซดา ขนมปังเพียงแค่ห้าก้อนเป็นขนมปังเกรดบีแต่พออยู่ในมือพระเยซูเจ้ากับทวีขนมปังเลี้ยงประชาชนได้ ห้าพัน คน ขนมปังชิ้นนั้นในอดีต ไวน์ชิ้นนั้นไวน์ถ้วยนั้นในอดีตในสมัยพระเยซูเจ้าเราสามารถดื่มและกินได้ในทุกวันนี้ ในพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า ไวน์ในอดีตเมื่อ สองพัน ปีแปรเปลี่ยนเป็น โลหิตของพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท ขนมปังในครั้งนั้นที่พระองค์แปรเปลี่ยนจากข้าวบาเล่เป็นปังทรงชีวิตที่เป็นเลือดและเนื้อของพระองค์เราจึงเรียกศีลมหาสนิทว่าปังทรงชีวิต ปังที่มีคุณค่าต่อชีวิตของเรางั้นพี่น้องที่รักพ่ออยากจบบทเทศของพ่อโดยการบอกกับพี่น้องว่าทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนพี่น้องรับศีลมหาสนิทพี่น้องเห็นถึงคุณค่าของปังทรงชีวิตที่พี่น้องรับไปมากน้อยเพียงใด ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน